วันเวลาหมุนเปลี่ยนเวียนไป สุขสดใสไม่เคยเดินตาม วันเวลาหมุนเปลี่ยนโมงยาม ตามทับถมแต่ความทุกข์ทน
พอคร่าวๆว่าบทบาทของก่อนที่จะมาที่นี่ก็ได้เจอกับในป่างดงามมากมายทั้งคนดีคนสู้คนสวยงาม เรื่องราวที่ประทับอยู่ในความทรงจำอย่างลึกซึ้ง ไม่มีความรู้สึกอกหักเสียดายเสียใจใดๆทั้งสิ้น มีแต่ความรู้สึกที่ดีแล้วก็ทำให้เป็นผู้เป็นคนเหมือนกับเข้าไปบวชไปเรียนอย่างนั้นเลยจึงถึงเวลาก็ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เดือนมิถุนายนผมก็เดินทางกลับ เข้ามาส่งขึ้นรถไฟแถวๆจำได้ว่าแถวๆน่าจะเป็นเด่นชัย นั่งรถไฟมาคนเดียวจากป่าที่ไปอยู่ถึงห้าปี มันรู้สึกว่ามีคนคอยจ้องอยู่ตลอดเวลาเลยเขาไม่รู้เขาคงจะรู้ตรงนี้อ่ะเพราะว่านะเออตำรวจรถรถตำรวจรถรถไฟเดินผ่านเนี่ยสั่นเลยนะ มองหน้าต่างซะก่อนอะมึงจับกูพุ่งแน่เลยมึงมันมีความรู้สึกว่าเข้ามาแล้วกลัวจะโดนทำโทษอะไรสักอย่างแต่ต้องกลับมาเพราะว่าอยู่ไม่ได้เนื่องจากว่าการปฏิวัติมันสวยงามเกินไปคิดแล้วว่าคงไม่ชนะแน่ก็เลยกลับมาเพื่อแสวงหาอีกขั้นตอนหนึ่งมาถึงบ้านก็เขียนเพลงอยู่เพลงหนึ่งเป็นจุดของการกลับมาบนพื้นดินรอยแยกระแหงไกลข้าวซบใบโอบรวงกำดามเคี้ยวมือเรียวเกี่ยวรับรวงรวงข้าวลีบหล่นร่วงลงดินบนพื้นดินแยกแตกเราไม่แยกแตกกันกำดามเคี้ยวมือเรียวเกี่ยวสัมพันธ์พลิกพื้นดินถิ่นฐานบ้านเรา บนพื้นดินแยกแตกเราไม่แยกแตกกัน กำด้ามเคี้ยวมือเรียวเกี่ยวสัมพันธ์ พลิกพื้นดินถิ่นฐานบ้านเรา กำด้ามเคี้ยวมือเรียวเกี่ยวสัมพันธ์พลิกพื้นดินถิ่นฐานบ้านเรา